บันทึกของวันนี้ก็เพิ่งทำลาย Android ไป เป็นโทรศัพท์ในโครงการ คนในโครงการก็คือ ก็ด้านหลังแบตเตอรี่ ผมไม่เคยแกะนะ ผมซื้อโทรศัพท์มาใหม่ ผมไม่เคยแกะ แล้วก็ด้านหลังแบตเตอรี่มันจะเป็นเหล็ก คล้ายๆอลูมิเนียมสังเคราะห์อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็มีสัญลักษณ์ของ Storm แล้วก็ของ Rider RD หมายถึงว่า Rider ก็ได้ทำลายไปแล้วก็ไฟพุ่งจากแบตเตอรี่ แล้วก็วันนี้ได้เจอกับบังเอิญเจอสายลับกลางทาง ก็ได้เก็บไพรเมตมาสี่ แล้วก็ว่าทำไมต้องอัดโสปอ ก็อยู่ไม่ซื่อสัตย์ อยู่ไม่ซื่อสัตย์ แล้วก็อธิบายบันทึกการแตกตัวหมายถึงว่าตอนที่เกิดโรคระบาดโควิดก็คล้ายๆกับตัวเวทมนต์ อย่างเช่นเมื่อมีตัวระบาดอยู่ตัวหลักก็คือกายหลักของเวทมนต์ เหล่าบรรดาปลาช่อนหลวงก็จะเข้า บางคนก็รู้ตัว บางคนก็ไม่รู้ตัวว่าโดนแทรกจิตวิญญาณเข้าไป สมมติว่าหนึ่งคนที่มีเวทมนต์กายหลักก็ อย่างเช่นให้เขากินผสมน้ำลายของตัวเอง หรือว่าคราบเหงื่อของตัวเอง ให้เหล่าบรรดาปลาช่อนหลวงกินเข้าไป สมมติว่าปลาช่อน 100 ตัว เขาก็สามารถแทรกจิตวิญญาณได้ถึง 100 คน เมื่อ 100 คนตัวนี้ ถ้าเกิดว่าผมแบ็กกลับคำสาปของพวกเขาที่ว่าทำดวลกับผมโดยตรง เขาก็ถ้าเกิดว่าผมเดทช้า เขาก็จะตัดคำสาปเหล่านั้นให้ไปอยู่ที่ปลาช่อนหลวงคนใดคนหนึ่งก็ได้ หมายถึงว่าภายใน 100 คนนั้น เขาตัดคำสาปให้หยุดที่คนที่เท่าไหร่ก็ได้ เพื่อรับแทนเขา และคำสาปเหล่านั้นหมายถึงว่าคำสาปที่ตาย คำสาปถึงตาย กว่าจะตายก็ทรมานหน่อย ก็เลยต้องเดทเร็ว ผมต้องเดทเร็ว เดทกายหลักเร็ว เพราะว่าบางคนก็ดูไปเหมือนว่าปกติเห็นไหมบางคนพอผมบอกว่า คนนี้แหละใช่แต่พอผมเดทกายหลัก คนที่ว่าเป็นปลาช่อหลวงก็เขาก็ปกติ เขาก็หาย ก็เหมือนโรคระบาดโควิดนั่นแหละก็เหมือนตอนที่ สื่อสารผ่านสื่อกับคุณลุงมาเฟียรัสเซีย คุณ ลาดิเมียร์ปูติน คุณลุงมาเฟียรัสเซียปูติน แล้วก็คุณปู่ไบเดนแล้วก็ทรัมป์ ตอนนั้นได้คุยผ่านสื่อ ของรัฐบาลจีน แต่ก็มีการอัดต้นทูตไปเหมือนกันเพราะว่าเขา พยายามเข้าถึงแฟ้มหายแต่แฟ้มหายระหว่างแต่ละประเทศเพราะว่าเราทำเขาทำข่าวกรองใหม่ หมายถึงว่า เอกอัครราชทูต จะเข้าไม่ถึงแฟ้มหาย เพราะว่าแฟ้มหายเป็นแฟ้มลับทางทหาร โดยเฉพาะ ก็ วันนี้ก็บันทึกแค่นี้ส่วนพวก สายลับที่อยู่แนวหน้า เกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกว่าสารกระตุ้นตัวนี้เป็น พวกนี้มัน เขาใช้จิตวิญญาณมาคู่ด้วย คนที่ไม่เป็นไรก็จะโดนอัดเยอะหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ ต้องออกพื้นที่ แต่นั่นแหละ ต้องเก็บตัวสักหน่อยตอนนี้ เพราะว่าพอโดนอัด หลายๆครั้งก็ มันจะเป็นข่าวลือในพวกที่มีเวทมนต์ที่ว่าทำอยู่ ที่ทำเกี่ยวกับสารกระตุ้นตัวนี้อยู่ แต่ว่าไม่ต้องกลัวไงไม่ต้องกลัวไม่เป็นไร ก็ถ้าเกิดว่า ยังไงก็บ้าโชว์ ก็ทำสถิติโชว์แกล้งทำสถิติโชว์ไปสักหน่อย แล้วก็เดินปกติ